วันนี้แพลมีร้านเติมเกมราคาถูกมาแนะนำกันนะคะ ชื่อร้านว่า Chili Pay ร้านนี้เนี่ยเขารับเติมเกมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกม Identity Five เกม แอล แอล หรือแม้กระทั่งเกม Free Fire ค่ะ ร้านนี้เป็นร้านที่รับโดย ไอ ดี Pass นะคะ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจเขาเลยค่ะ แพลจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วกันเนาะ ค่ะก็มาอยู่ในช่องของแพร PerfectClipZ เช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยก็อาจจะเสียงแปลกๆนิดนึงเพราะว่าคอแหบคอแห้งมากๆเลยนะคะ มามาโฟกัสที่เออเกมกันเลยดีกว่าเนาะคือวันนี้เนี่ยจะพามาดูนะคะทั้งสาม skin เลยในลูกแก้วซีซั่นนี้นั่นเองค่ะ จะเป็นลูกแก้วของน้องแอนนี่นั่นเองนะคะ ตัวเลเอ้ยตัวเลกอะไรตัวเอกตัวหลักของเราเลยนะคะสำหรับลูกแก้ววันนี้จะเป็น skin ทองนั่นเองค่ะ ก็ขอบอกเลยค่ะว่าเป็น skin ทองที่อลังการมากๆเลยนะ นี่ค่ะขอบอกเลยว่า จี เอ็ม เนี่ยเขาน่าจะตั้งใจทำ skin นี้มากๆเลยเนาะเพราะว่ามันแบบโอ้โหเขาทำอลังการจริงๆค่ะ มาเดี๋ยววันนี้นะคะแพลจะพาไปดูในห้องโถงด้วยนะคะ ว่าตอนที่อยู่ห้องโถงเนี่ยรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะ อ่าประมาณนี้เลยนะคะเขาบอกเลยว่า skin ทองนะคะของน้องเนี่ยเด่นมากนะคะในห้องโถงคือเดินในห้องโถงก็แบบสวยมากนะคะ ถ้ายิ่งเล่นในคอมเนี่ยยิ่งสวยเลยนะคุณผู้ชมเอออยากจะบอกไว้นะคะ โอเค มาดูตอนที่น้องนะคะล่อนกันเลยดีกว่านะตอนที่น้องร่อนนะคะ เครื่องร่อนเนี่ยแพลผิดหวังมากแพลก็นึกว่ามันจะแบบเออมีเปลวสีทองออร่าอะไรแบบเนี้ยเหมือนตอนที่อยู่ในเอ่อหน้าห้องแต่งตัวนะคะ เอาที่ไหนได้ไม่มีอะไรเลยนะจ๊ะ โอเคค่ะ มาดูของน้องแพทริเซียกันดีกว่า คือแบบไปเร็วมากๆเลยนะคะ ก็วันนี้เนี่ยจะให้แบบดูยาวๆ แล้วก็ไม่ตัดอะไรมากมายนะคะ แค่ภาคเฉยๆเนาะคุณผู้ชม หวังว่าจะชอบกันนะคะ ของน้องแพทเนี่ยก็ไม่ได้อลังการมากมายอะไรนะคะเหมือน skin ทองก็ใช่นั่นแหละมันเป็น skin ม่วงนะคะคุณผู้ชม นี่รูปร่างหน้าตาเป็นประมาณนี้เลย อุ๊ย พอมาเห็นโมเดลจริงๆเนี่ยรู้สึกว่าเอ็นเอียงไปทางน้องแอนนี่แล้วนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ แพลก็จะพยายามสุ่มน้องมาให้ได้เลยนะสำหรับน้องแพทริเซียค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูหน้าห้องโถงด้วยนะคะ ว่าน้องแพทริเซียเนี่ยจะรูปร่างหน้าตาตอนอยู่ในห้องโถงเป็นยังไง เขาบอกเลยนะคะว่าเอฟเฟกต์หลายๆอย่างเนี่ยแพลแอบผิดหวังนะคะ เพราะว่าตอนที่มาอยู่ในห้องโถงเนี่ยเห็นไหมออร่าทุกๆอย่างนะคะแทบไม่มีเลย ก็เข้าใจได้นะคะ เพราะว่ามันเป็น skin ม่วงนั่นเองเนาะ skin ม่วงจะไม่ได้รับสิทธิพิเศษเหมือน skin ทองนะคะมาดูในเกมค่ะอ่าพอมาดูในเกมนะคะ ก็มีออร่าสีม่วงนะคะ อยู่ตรงตูดน้องอีกแล้วเหมือนตูดเลยล้อเล่นล้อเล่น ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ไม่มีอะไรมากค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ ดู skin เอาเลยนะ แพลว่าหลายๆคนก็น่าจะชอบเหมือนกันนะ แพลก็ชอบอยู่พอสมควรค่ะ ไปดู skin ต่อไปของคุณพ่อรีโอนั่นเองนะ ขอบอกเลยนะคะว่า skin นี้เนี่ยมันรูปร่างหน้าตาหม่นหมองนะคะ แล้วก็เห็นไหมคะ ตรงแถวแถวเกาะเหรอ มันจะเป็นทองค่ะ แต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้เหมือนทองของน้องแอนนี่นะคะ ทองของน้องแอนนี่เนี่ยมันเป็นทองแบบโอ้โหทองจ๋าๆเลย แต่อันนี้นะคะ มันจะเป็นทองลมควันค่ะ ซึ่งทองลมควันเนี่ยมันจะมีข้อดีตรงที่ให้ความดูหรูนะคะ ไม่รู้อะแพลชอบทองลมควันนะคะ มันดูหรูหราดีเนาะ อ่า ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูในห้องโถงกันเลยดีกว่าเนาะ ซึ่งตอนที่น้องนะคะ น้องอะไร ซึ่งตอนที่พ่อลีโอนะคะ อยู่ในห้องโถงคือแทบไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยค่ะ นอกจากข้างหลังนะคะ ที่แบบมีหินหรือว่าอะไรย้อยลงมานะคะนี่นั่นแหละ มีเอฟเฟกต์แค่ตรงนี้จริงๆ เห็นไหมเห็นไหมเออ ประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะคะ ไปแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย